กลับมาอีกแล้วนะครับสำหรับ Dead Space 2 part ที่ 12 นะครับ ต่อจาก part ที่ 11 นะวันนี้ผมเล่น วันเดียวกันเลยนะ <laughs> ตอนนี้กำลังนั่งอัพ part 11 อยู่นะ รอสักครู่นะครับ ดูของก่อน โอเคโอ้ยคันขอดูก่อนนะ ช่างมันดีกว่า ลุยเลยกัน อ๋อ16 นัดไหวไหว โอ้ คือว่าในเสียงจะไม่ค่อยมีเสียงนะฮะต้องเพิ่มดีกว่า80แล้วกัน สักครู่นะขอเช็คว่า กลับมาต่อนะครับ ตอนนี้เราก็เดินช่องแอร์แล้ว ซึ่งเป็นอะไรที่น่าเบื่อมากไม่มีอะไรทำนะ โอ้ข้างหน้ามันมืดๆอย่างนี้ผมว่าต้องมีการตกไปชัวร์แล้ว กูว่าแล้ว อ๋ออะไรวะเนี่ย อะไรวะโอ้กระสุนนะฮะ กระสุนเป็นสิ่งที่จำเป็นมากเลยนะฮะ โอ้10,000มืดศาสตร์ ถ้ามึงจะมืดอย่างนี้นะ ไม่มีแล้วไปต่อ ช่างมันดึงไม่ได้ สภาพเหมือน Resident Evil เลยนะฮะผมว่า โอ้เกือบไปนะฮะ เกมนี้เราต้องระวังหน้าระวังหลังให้ดีนะ ไม่น่าอาจจะมาหาคุณได้ มันรสนิยมเหมือนพวกอาเบะนะฮะตุยหลัง อ๋อสุกว่าจะเจอเด็กผีนะ เด็กเปรตอ๋อนี่อ๋อเจอบอสก่อนนะฮะ อุ้ยเชี่ย อะไร โอ้ย เชี่ย โอ้ยเชี่ยเดี๋ยวลากกู โอเคบึ้มมานะ <coughs> สึกจะออกแนวตุกว่ารู้สึกผมจะไปเปิดโปรแกรมอะไรนะฮะรอสัก ไม่น่าจะเป็นกราฟิก โอเคชักปืนก่อน อยู่นี่ดีสุด เอาหัวไปกินเอาหัวไปกิน เอาขาขาดตายฮะ ไอ้เชี่ยเอ้ย โอ้เกือบไปละ เชี่ยเกือบไป โปรดจงระวังรอบตัวนะ ขอส่องของก่อนนะครับ ไอเทมนี่เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะฮะสำหรับเกมนี้ กระสุนไม่มียิงอะไรไม่ได้ต้องต่อยอย่างเดียวต่อยแล้วคิดว่าจะกี่ทีตายนะ อุ้ย <coughs> โอ้ย แน่ใจนะว่าหมดแล้ว แน่ใจนะว่าหมดแล้ว อะไรวะ ของเต็มซะงั้น อยู่ไหนเอ่ย อย่ามาแต่เสียง นั่นไง อะไร หมดแล้วนะครับ ไปต่อกันเถอะ นี่คือ The Marker นะฮะ อันนี้เป็นรูปปั้นเฉยๆไม่ใช่ของจริงนะฮะ โอ้โหประตูเปิดไม่ได้ฮะ โอเคบ่นเสร็จยังบ่นเสร็จแล้วนะครับ ดูต่อ ประตูอย่างนี้ต้องมีสักตัวลงมาเดี๋ยวจะคอยดูนะครับ คอยจับตาดูไว้นะครับว่ามันต้องมีสักตัวลงมาฮะ
Dana, you still with me? I've reached the top of the church.
ลงมาไหมเอ่ย
You're almost here. I'll be waiting by the shuttle.
หรือผมเดาผิดว่ะ รอเวลานะครับ โอ้พลาดด้วยวันนี้ ไม่เป็นไรฮะลุยต่อ ถึงจุดเซฟกันต่อนะ อะไรวะเดี๋ยวโทรเน็ก เอา ที่คนเลือกออกแล้วกันนะ โอเค เดี๋ยวขอเซฟต่อฮะ เดี๋ยวกลับมาถ่ายต่อสักครู่นะเดี๋ยวไปเช็คว่ามีโปรแกรมอะไรเปิดทิ้งไว้อยู่ ต่อกันเลยนะครับ ตอนนี้ไปดูมาถ่ายได้8 นาทีนะครับ โอ้ โดนจับตัวนะฮะ
You're a unitologist.
อันนี้รู้สึกว่าจะไม่ใช่ไดนานะฮะ
Of course you are. Why did I trust you?
Well, you didn't have a choice, Isaac.
มันหลอกมา
I told you there was a cure and you came running.
Why are you doing this? Why can't everyone just leave me alone, huh?
You're a dangerous secret, Isaac. EarthGov won't leave you alone because they're afraid you'll destroy their marker.
มันจะบ่นเสร็จยังวะ
You did build it.
What are you talking about?
โอเค
Well, that's why we brought you here. To build markers for us. To spread glorious convergence to the entire galaxy.
You people are unreal!
อ่าฮะเข้าใจ
Just give me the fucking cure and let me go.
Oh, we don't want to cure you, Isaac. We need that precious little head of yours just the way it is.
โอเค รังเกียจนะไอแซครังเกียจนะครับ จะเอากูไหมล่ะ
Now would you escort Isaac to the shuttle and put him in stasis?
มันแม่งก็ เดินไปนะฮะ อะไรวะบ่นแล้ววะอ๋อตูดสวยอะ
The last thing we want is for him to die.
เสียดาย เดี๋ยวก็ตายนะฮะ โอ้ <coughs> เอาละครับ เต็มตัวนะฮะลุย ใส่หน้ากากโคตรเท่นะ เอ้ยจะไปแล้วไม่เอา เอาอีย้ำๆเลยนะฮะจัดรัวๆจัดหนักๆนะครับ โอเคเปิด ชิงนะฮะ โอ้ โอ้ไอเฮียนี่มาอีกแล้ว นี่มันตัวใหม่เลยนี่หว่า โอ้ยเฮียอะไรวะเนี่ย What the fuck โอ้ยเจ็บไหม ไปออกไปออกไป โอ้ยเชี่ย โอ้ย จะขาดไปแล้วครับ อ่ะฮะ โอเคมันจะขาดแล้วฮะขาดแล้วฮะ เตรียมตัวชิ่งนะครับ เตรียมตัวชิ่งนะฮะเตรียมตัวชิ่ง ไปแล้ว โอ้หลบเร็ว หลบไม่ทันนะ โอ้ตัวเบิ่มเลยฮะ โอ้ย เข้าสู่ช่วงอวกาศเลยนะฮะ นาน อือหือแหลกครับเอฟเฟกต์กระตาการตา โอ้ย เจ็บหนักนะฮะ เลือดไม่ลดเลย โอเคครับ chapter 6 chapter 6 แล้วนะครับ ว้าว power nodes
Isaac! Isaac, are you there? Can you hear me?
What do you want, Strauss? Look, it's over. All my plans just blew out the window.
No, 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 it's not over. At least not yet. Isaac, Isaac, we build it. We can tear it down.
What, you mean the marker? Do you know where the marker is, Strauss?
It's in the government sector. Government sector, but we have to move now. Now, now, now. Because time is running out for me and for us.
Strauss! Strauss, where you going? Shit!
นี่มันเป็นที่บูชายัญเลยนะฮะ ดูแล้วนี่คืออักขระของ The Marker พวก Necromorph เขียนไว้นะฮะ มันไม่ใช่ Necromorph หรอฮะ เป็นพวกคนเนี่ยแหละ จิตหลอนแล้วเขียนเอาไว้เองนะฮะ โอเคแล้วลุยต่อ โอ้ เหมือนกลับมาที่เดิมยังไงไม่รู้นะ โอ้ โอเคนะเดี๋ยวผมจะพักไว้ที่ part ที่2ไว้ที่ตรงนี้นะฮะ โอเคครับสำหรับ คนที่ติดไลค์ฮะผมขอขอบคุณด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะทำให้ ดีๆที่สุดเลยนะ ขอบคุณครับ สวัสดีครับสำหรับคนที่ติดตามผม ขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งเลย